สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เมื่อวานนะคะนักเรียนก็ได้เรียนในเรื่องการหาผลบวกโดยใช้แผ่นตารางร้อยแผ่นตารางสิบและแผ่นตารางหน่วยกับคุณครูบนวันหมื่นเพชรไปแล้วนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอารมณ์นกน้อยนะคะ คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สอง นะคะคุณครูสอนอยู่สามห้องนะคะมีห้องป สองทับเจ็ดป สองทับแปดและก็ป สองทับเก้านะคะ จุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะก็คือนักเรียนสามารถหาผลบวกโดยการตั้งบวก ไม่มีการทดของจำนวนที่ผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันเรามาขยับกายขยายสมองกันก่อนนะคะเพื่อเป็นการฝึกสมาธิในการเรียน ฝากรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะได้ช่วยถ่ายภาพขณะนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะส่งผ่านทางไลน์กลุ่มของคุณครูประจำชั้นมาให้ด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะนักเรียนตบมือ ตบอกแล้วก็ตบไหล่นะคะ นักเรียนปฏิบัติไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับและสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมืออีกครั้งนะคะฝึกสมาธินะคะให้เร็วขึ้นอีกกว่าเดิมนะคะ พร้อมมือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือเก่งมากเลยค่ะนักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะก่อนที่นักเรียนจะได้ไปชมคลิป การสอนนะคะและก็ทำทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนักเรียนมาช่วยคุณครูนะคะในการหาผลบวกโดยการตั้งบวกก่อนนะคะ นักเรียนดูค่ะสองจำนวนที่บวกกันนะคะมีจำนวนอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน สองร้อยหกสิบสามบวกกับสามสิบสองนะคะเป็นการบวกจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่มีสองหลักนะคะ นักเรียนมีการตั้งบวกยังไงเอ่ย เก่งมากค่ะนักเรียน การตั้งบวกนะคะ เราก็เขียนให้เลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันนะคะ ตรงกันนะคะ หลักหน่วย ตรงหลักหน่วย หลักสิบ ตรงหลักสิบ และหลักร้อย ตรงหลักร้อยนะคะ ต่อไปขั้นตอนในการบวก เราจะทำยังไงเอ่ย เพื่อได้หาคำตอบได้เร็ว อ๋อ เยี่ยมมากเลยค่ะ เราก็บวกนะคะ ในหลักหน่วยก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ บวกในหลักหน่วย สามหน่วย บวกสองหน่วยนะคะ ก็ได้เท่ากับห้าหน่วย นักเรียนก็เขียนเลขห้านะคะ ในหลักหน่วย ครูก็เสียบบัตรเลขห้าลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ บวกในหลักสิบ หกสิบ บวกสามสิบ ได้เท่าไหร่คะ เยี่ยมเลยค่ะ ได้เก้าสิบนะคะ นักเรียนก็เขียนเก้าในหลักสิบนะคะ ครูก็เสียบบัตรลงไปเลยนะคะ เก้าในหลักสิบนะคะ ต่อไปขั้นที่สาม บวกในหลักร้อยนะคะ สองร้อย บวกกับศูนย์ร้อย ก็ได้เท่ากับ สองร้อยนะคะ นักเรียนก็เขียน สองนะคะ ในหลักร้อยนะคะ คุณครูก็เสียบบัตรลงไปเลยนะคะ ดังนั้น สองร้อยหกสิบสาม บวก สามสิบสอง นะคะ ก็ได้เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยคุณครูในการหาคำตอบอีกข้อนะคะ อ่า เดี๋ยวหาคำตอบอีกข้อหนึ่ง คุณครูออกก่อนนะคะ อ่า คุณครูออกก่อน เดี๋ยวเตรียมสมองไว้สำหรับช่วยคุณครูหาคำตอบนะคะ อ่า ดูเลยนะคะ ครูเสียบบัตรเลขห้าลงไปเลยนะคะ ร้อย หนึ่งในหลักสิบนะคะ แล้วก็ศูนย์ในหลัก อุ้ย ศูนย์ในหลักหน่วยนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ครูก็เสียบบัตรอีกนะคะ เมื่อกี้เป็นตัวตั้งนะคะ ต่อไปครูเสียบบัตรตัวบวก สามในหลักร้อย สี่ในหลักสิบนะคะ แล้วก็ เก้าในหลักหน่วย อ่า เป็นการบวกจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะ วิธีการทำไงอีกแล้วคะ ในการหาผลบวกโดยการตั้งบวกค่ะ เก่งมากค่ะ นักเรียนยังจำได้นะคะ ก็คือเราต้องเขียนให้เลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ แล้วก็หลักร้อยตรงหลักร้อยนะคะ ต่อไปขั้นตอนในการบวก ขั้นที่หนึ่ง เออเก่งจังเลยนะคะ ลูกศิษย์ครูอารมณ์ขั้นที่หนึ่งเราก็บวกในหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ ศูนย์หน่วยบวกเก้าหน่วย ก็ได้เท่ากับเก้านะคะ นักเรียนก็เขียนเลขเก้าลงไปเลยนะคะ คุณครูก็เสียบบัตรเลขเก้า จึ๊ก ต่อไปนะคะขั้นที่สองเราก็บวกในหลักสิบใช่ไหมคะหนึ่ง สิบ บวกสี่สิบได้เท่ากับห้าสิบเห็นไหมคะนักเรียนคิดได้ไวเลยเราก็ เขียนเลขห้าในหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะขั้นที่สามเราก็บวกจำนวนที่อยู่ในหลักร้อยห้าร้อยบวกสามร้อยได้กับเท่าไหร่เอ่ย เยี่ยมค่ะเยี่ยมจริงๆเลยแล้วก็ได้แปดร้อยนะคะนักเรียนก็เขียนเลขแปดในหลักร้อยนะคะคุณครูก็เสียบบัตรลงไปเลย นะคะดังนั้นห้าร้อยสิบนะคะบวกกับสามร้อยสี่สิบเก้าก็ได้เท่ากับแปดร้อยห้าสิบเก้าเย้เห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนเดี๋ยวนะคะนักเรียนหลังจากนี้นักเรียนก็จะได้ ดูคลิปการสอนนะคะเพื่อเป็นการย้ำซ้ำทวนให้เข้าใจในเรื่องการบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ อยากบวก ได้เก่งได้คล่องนักเรียนก็ต้องทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดข้อ สองจุดสาม นะคะ สองจุดสาม นี้ ตั้งแต่หน้า สี่สิบสอง นะคะ หน้า สี่สิบสาม และก็หน้า สี่สิบสี่ นะคะ ย้ำนะคะ สามหน้านะคะ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม ตั้งแต่หน้า สี่สิบสอง นะคะ นะคะ เรื่องการหาผลบวก โดยการตั้งบวกไม่มีการทดของจำนวนที่ผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ หน้า สี่สิบสอง หน้า สี่สิบสาม แล้วก็หน้า สี่สิบสี่ นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนทุกคนนะคะ ก็จะได้มีความสุขและสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ